สวัสดีแฟนเพจนะ วันนี้ใครที่ ถูกรางวัลนะมีใช่ไหม มีมีหนึ่งคนนะคะ ใครที่ถูกรางวัลที่พี่ขวัญแจ้งไว้ว่า ว่าแจ้งเบอร์เลขท้ายสองตัว ล่างใช่ไหมสองตัวแสงสองตัวล่างนะคะ แจ้งชื่อมาเลยเนาะแอดมินแจ้งชื่อมาเลยเนาะ มีไหมมีไหม อ่ะอ่ะแต่มีนะพี่ขวัญอ่านเจอนะคะพี่ขวัญอ่านเจอชื่อชนาทิพย์ คุณชนาทิพย์นะคะที่ บอกเลขหกเก้าไว้ตั้งแต่คนแรกด้วยนะเขาคนแรกเลยนะคะคุณชนาทิพย์คะ ถ้าเข้ามาแล้ว แจ้งแอดมินเลยนะคะเดี๋ยวมีแพ็กเกจรางวัลให้เลยนะคะ แพ็กเกจรางวัลให้เลยกับคุณชนาทิพย์นะอ่ะไม่เสียเวลาดีกว่าวันนี้เราลุยกันตั้งแต่เช้าจนเย็นนะน้องตูนนะวันนี้เราลุยกันสองคนตั้งแต่เช้าจนเย็นเลยมาเริ่มเลยเพื่อการไม่เสียเวลาเวลาของ คนดูไม่เสียเวลาของใครทั้งสิ้นนะคะ วันนี้พี่ขวัญเอารถ Ventury ราคาถูกถูกถูกแล้วก็โคตรถูก ผ่อนอยู่ไม่ถึง หนึ่งหมื่น บาท เป็นรถครอบครัวได้เป็นรถบรรทุกได้เป็นรถขนของได้เป็นรถอเนกประสงค์ได้ Toyota Ventury ตัวท็อป ตัว V ราคาเพียงแค่ สี่แสน สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทคุณได้ตัวท็อปตัวนี้เลยนะคะเดี๋ยวมาดูโฉมหน้าเขานะคะคันนี้ปี สองพันสิบเอ็ด นะคะลูกค้าค่ะฮอนฮูกนอหนูหกแปดแปดสี่นะคะ หกแปดแปดสี่นะคะสี่แสนกว่าบาท ใครยังไม่เคยเจอว่าได้ลูกจะได้รถตู้ปีสิบขึ้นแต่ได้ราคาสี่แสนวันนี้คุณไม่ผิดหวังแน่นอนเดี๋ยวมาดูความสวยของเขากันค่ะลูกค้าขานะคะโครเมียมรอบคันค่ะไม่ว่าจะเป็นกระจกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกระจกไม่ว่าจะเป็นมือจับนะคะคันนี้ตามด้วยได้ล้อแม็กอีกโอ้โห ย้ำค่ะอันนี้ต้องย้ำสี่แสน รถตู้ Ventury ราคา สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทมาแล้วจ้ามาแล้วจ้านะคะใครที่เรียกร้องอยู่เคยเรียกร้องพี่ขวัญนะหารถไม่แพงมาได้ไหมพี่มาแล้วค่ะนี่แหละรถไม่แพงนะคะ มาดูค่ะ สวยแค่ไหนนะคะ อย่าเปิดฝั่งนู้นเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ เดี๋ยวพี่ให้ดูนะคะ นี่นะคะ รถเพิ่งเข้านะคะ ลูกค้ามาสดๆใหม่ๆนะคะมาสดๆใหม่ๆเลยนะคะคันนี้นะคะรถป้ายฟ้านะคะลูกค้าค่ะรถป้ายฟ้ามีทีวีให้ด้วยนะคะ อ๋อมีทีวีให้ด้วยเลยลูกค้าสามารถหมุนได้สองข้างนะคะหมุนคุยกันได้มีเบาะนวดคู่หน้านะคะเบาะนวดคู่หน้านะคะเนี่ยค่ะจะอยู่ตรงเนี้ย มองเห็นไหมเป็นนวดนะคะเนี่ยค่ะเวลาสตาร์ทเราก็นอนนวดได้เลยนะคะ เวลาสตาร์ทเรานอนนวดเลยนะคะ ไม่อยากไม่อยากไอ้นี่ใครเราก็หมุนค่ะ หมุนค่ะอ่า หมุนได้เลยนะคะ โอ้วันนี้เรามีทีมงานไปส่งรถนะกลับมาแล้วหนุ่มๆกลับมาแล้วค่ะลูกค้า หนุ่มๆจะคอยไปส่งรถให้เซลล์นะคะ ลูกค้าท่านใดที่ ที่เอ่อเคยได้รับการบริการการไปส่งก็จะรู้ดีนะคะว่าที่นี่ เอ่ออันนี้ให้เลยนะคะ อ่ะ คนนู้นอยากงอนหนักนั่งหันหลังพาดหน้าพาดหลังได้เลยนะคะได้ชุดคอนโซลชุดเตี้ยด้วยนะคะตัวนี้ไม่เป็นไรนะคะอันนี้สั่งอะไรให้แล้วนะตัวนี้สั่งอะไร สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทขออนุญาตขึ้นข้างบน นี่ค่ะลูกค้า เบาะที่นั่งค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบสิบเอ็ดจดสิบเอ็ดที่นั่งนะ อันนี้นั่งได้สิบเอ็ดคนนะคะลูกค้านั่งได้สิบเอ็ดคนนะถ้าคุณไม่นั่งพับเบาะขึ้นอย่างนี้เลย พับเบาะครึ่งเลยค่ะ ขนของได้เยอะแยะเลยค่ะลูกค้าคุณพ่อคุณแม่ลูกเต้าอยากวิ่งเล่นเด็กๆไม่อยากนั่งเบาะเอาเบาะขึ้นเลยค่ะ ปูปิกนิกให้นอนเลยนะคะปูปิกนิกให้นอนเลยมา สวยนะคะลูก สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท สวยนะคะ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทได้ล้อแม็กได้เลยไหม เขาถอดออกไหมไม่ถอดหรอกเนาะ ยกให้เลยนะคะ ยกให้เลยมาด้านหลังด้วยนะคะ ด้านหลังคันนี้นะคะ อันนี้บางคนบอกกระจกไปไหนบางคนไม่ใช้นะ บางคนไม่ใช้ มีจอด้วยมีกล้องด้วยนะคะ ซูมหน่อย อ่า ขึ้นเลยค่ะอันนี้คือพี่ขวัญให้ดูเดิมๆเลยนะ รถมาเลยนะคะ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะท่านใดที่จะเอาไปขนของเอาไปบรรทุกเกียร์ออโต้ขับง่ายขับสะดวกสบายรถนะคะจดที่นั่งได้เลยบางคนบอกพี่ขวัญอยากได้กว้างๆใหญ่ๆอย่างนี้แหละแต่หนูอยากเปลี่ยนป้ายเป็นป้ายบรรทุก จัดให้ค่ะ จัดให้ค่ะนะคะตัว V เซนเซอร์ระยะความห่าง safety รอบคัน มีให้เลยนะคะ มีให้เลยนะคะ อุ้ย ถูกอ่ะ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ลูกค้าที่มองหารถที่ไม่แพงนะคะแล้วก็เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ทริปนี้ รอบนี้ไม่ผิดหวังค่ะ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท รอบนี้คุณไม่ผิดหวังนะคะ อันไหนๆขอสตาร์ทฟังเสียงหน่อยนะ ขอสตาร์ทฟังเสียงนิดนึง มาดูเลขไมล์มาดูเลขไมล์ แสนห้า อันนี้คือมาพี่ขวัญไลฟ์เลยนะยังไม่ได้เก็บงานเลยนะเขาจะว่าเราไหมไม่ว่านะ เราขายความจริง เราขายความจริงเราขายความจริงค่ะเกียร์ออโต้ค่ะลูกค้า เป็นเกียร์ขั้นบันไดค่ะ เกียร์ออโต้เป็นเกียร์ขั้นบันได ไม่ต้องกำกำลังเครื่องนะคะเครื่อง สองจุด เจ็ด นะคะคนลูกค้าค่ะตัวนี้ก็เล่นได้เลยนะคะอันนี้วิสัยทัศน์ของ Ventury เนี่ยพี่ขวัญบอกเลยว่ามุมมองมันมันนั่งสบาย มุมมองมันนั่งสบายอ่ะพี่ขวัญเตี้ยเอาเข้ามาอีก ก็ได้อีกอ่ะ ก็ได้อีกนะคะ ได้ทุกอย่างนะคะลูกค้าพับเบาะอ่ะ เนี่ยค่ะอยู่ที่คุณเลยคุณอยากขับนี่ถ้าเป็นพี่ขวัญระดับนี้เพราะพี่ขวัญขาสั้นใช่ไหมพี่ขวัญโยกเบาะมาหน่อยโยกเบาะมาหน่อยนะคะเรือนไมล์นะคะเรือนไมล์ได้เอ่อตัวนี้นะคะ จนถึงร้อยแปดสิบนะแต่พี่ขวัญเคยเคย เคยสูงสุดอัดไปร้อยเจ็ดสิบ วันนั้นรีบมากนะคะจะเคอร์ฟิว อัดไปร้อยเจ็ดสิบสบายสบายเลยนะคะสบายเอ้ยแอร์เย็นเงียบมาก เดี๋ยวพี่พูดให้ฟังก่อนข้อดีของ ของของ Ventury ข้อดีตากล้อง น้องตูนข้อดีมันคืออะไรรู้ป่ะ ข้อดีของมันคือ เครื่องเงียบเห็นไหมจะแตกต่างจากดีเซลคือไม่รู้สึกเลยว่าสตาร์ทอันนี้คือสตาร์ทแล้วนะ ลูกค้าไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยเพราะนี่คือข้อดีของรถตู้เครื่อง สองจุดเจ็ด เบนซินค่ะนะคะแอร์ไปข้างหลังยังคะ ไปยัง อ่าให้แอร์หน่อยให้แอร์หน่อยค่ะ ด้านหน้านะคะลูกค้านี่ค่ะอเนกประสงค์ มองเห็นไหมมองเห็นไหมมองเห็นเนาะ วางของ นี่ค่ะวางของแผ่นดิส แล้วแต่อุปกรณ์ที่คุณจะใช้อ่ะ เต็มเลยอันนี้คือพี่ขวัญเร่งเร่งลมนะคะแต่แอร์เย็นอยู่แล้วนะคะลูกค้า แอร์เย็นเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ที่ไม่ไปไหนคือแอร์เย็นนี่แหละลูกค้า ม่านบังแดดทุกอย่างอยู่ครบนะคะลูกค้า อุปกรณ์ในนี้ราคาคันนี้สี่แสน สี่แสนห้าหมื่นเก้าพันบาท ผ่อนอยู่เอางี้ไม่ใช้เงินเลยผ่อนอยู่ไม่ถึงหนึ่งหมื่น ใครอยากได้รถผ่อนไม่ถึงหนึ่งหมื่นนะคะติดต่อพี่ขวัญคันนี้เลยนะติดต่อพี่ขวัญคันนี้เลย Toyota Ventury เครื่อง สองจุดเจ็ด คุณจะเปลี่ยนป้ายเป็นป้ายบรรทุกพี่ขวัญเอาเบาะออกหมดเปลี่ยนป้ายให้เลยให้เลยซื้อสดได้ไหมซื้อสดได้มาหาพี่ขวัญเลยนะคะลูกค้าค่ะคันนี้คุณลูกค้าไม่ผิดหวังแม้แต่อย่างเดียวเลยนะเพราะราคามันบ่งบอกว่าเฮ้ยมันคุ้มค่า ราคามันประหยัดมาก สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท คุณเอาเครื่องยนต์เป็นหลักเลยนะคะว่าเครื่องยนต์คันนี้กิ๊กมากดูดิ เงียบมากดิเงียบไหมเงียบมากเลย เงียบมาก โอ้โห แรงจริงค่ะ ลูกค้า อย่าว่าเป็นเล่นนะคะคันนี้พุ่งมากนะคะเครื่อง สองจุดเจ็ด เนี่ยค่ะแตะเข้าไปเนี่ยค่ะ หุย อืมถูกใจหลายๆคนเลยค่ะนี่คือพี่ขวัญเหยียบคันเร่งนะคะ เตรียมตัวเลยค่ะอืมเพราะเสียงเพราะนะ เสียงเพราะเฮ้ยรถตู้คันนี้เสียงเพราะเลยนะคะลูกค้าเหยียบคันเร่งนี่เสียงเสียงออกมาเลยนะคะเพราะมากนะคะท่านใดที่อยากได้รถตู้ผ่อนอยู่ เก้าพัน แปดพัน คันนี้ถ้าคุณดาวหน่อยผ่อนแค่ แปดพัน ถ้าคุณดาวหน่อยผ่อน แปดพัน ถ้าคุณไม่ดาวเลยเอา เก้าพันห้าร้อย สูงสุด เก้าพันห้าร้อย ใครอยากได้รถตู้คันนี้ Toyota Ventury ปี สองพันสิบเอ็ด สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทซื้อสดได้ จัดไฟแนนซ์ได้ อ่า ผ่อนอยู่ เก้าพันห้าร้อย แต่ถ้าลูกค้าดาวหน่อยผ่อนอยู่ แปดพัน กว่าบาทอ่ะรีบมากันเลยนะคะลูกค้าค่ะรีบมากันเลยคันนี้มีติดแก๊สไหมไม่มีเนาะ ไม่มีนะคะคันนี้ไม่มีนะคะท่านใดที่อยากได้รีบจับรีบจองนะรถถือว่าโอเคเลยกับราคา สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเครื่อง สองจุดเจ็ด โอ้โห ปะปะ มันเย็นจนคนไลค์ก็ไม่อยากลงแล้วเนี่ย นะ ขอดับเครื่องนะคะ ขอดับเครื่อง อืม สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ลูกค้า ท่านใดที่อยากได้รีบจับรีบจองนะ อ่ะ สี่ห้าเก้านะคะ สี่ห้าเก้าคูณด้วย แปดพันเจ็ด แปดพันเจ็ด เก้าถ้าตีรวมทุกอย่างอาจจะ เก้าพัน อะประกันชีวิตบ้างอะไรบ้าง คุณได้คันนี้ค่ะ แปดพันเจ็ด คุณได้คันนี้ค่ะลูกค้า แปดพันเจ็ดร้อย คุณได้คันนี้ค่ะ Toyota Ventury ปี สองพันสิบเอ็ด นะคะปี สองพันสิบเอ็ด รีบจับรีบจองนะคะใครจัดไฟแนนซ์รับจัดค่ะใครซื้อเงินสดพี่ขวัญรับค่ะส่งฟรีให้ด้วยอ่านะคะส่งฟรีให้ด้วยแล้วก็ใครจองคันนี้กับพี่ขวัญพี่ขวัญแจกฟรี แพ็กเกจนะคะไม่ได้ถือมานะไม่ได้ถือมานะคะ แพ็กเกจดูแลเก้าสิบวันนะคะ เอ่อแล้วก็ดูแลฉุกเฉินยี่สิบสี่ชั่วโมงมีคนเอ่อคอลเซ็นเตอร์ดูแลคุณยี่สิบสี่ชั่วโมงให้ด้วยคันนี้ นะคะถ้าใดที่อยากได้ทักทักทักนะคะศูนย์ แปด หก สาม หนึ่ง ห้า เก้า เก้า เจ็ด เจ็ด ศูนย์ แปด หก สาม หนึ่ง ห้า เก้า เก้า เจ็ด เจ็ด กิจกรรมวันนี้ของเราเริ่มต้นคือทายเลข รัฐบาลนะคะสองสองตัวล่างนะคะมีคน ได้ไปนะคะคุณชนาทิพย์นะคะติดต่อเราหรือว่าเราเดี๋ยวเราให้แอดมินทักไปนะแล้วก็วันนี้ ทางเราก็มีเอาของนะคะไปมอบให้คนป่วยโควิดพี่ขวัญก็มีตะไคร้มีอะไรก็มอบเรียบร้อยแล้วแล้วก็ ขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ มาจองพราโดเตรียมตัวออกแล้วเตรียมตัวออกแล้วนะคะ วันนี้นะคะท่านใดที่เข้ามา ที่กฤษดานะ รีบเลยนะคะเรามีของแจกของแถมโปรโมชั่นเดือนแปดจอง หนึ่งพัน บาท เช็คเครดิตให้ฟรีอีกเอาญาติมากี่คนเช็คให้หมดเลย พี่ขวัญผมจองหนึ่งคนอะแต่พอดีผมอยากเห็นลูกผมเช็คผมอยากเห็นแม่ผมเช็คผมอยากเห็นเมียเอามาทั้งครอบครัวเลยเช็คให้ฟรีค่ะหนึ่งพัน บาทเช็คให้ฟรีค่ะหมดทุกคนเลยวันนี้กราบขอบพระคุณทุกท่านนะคะเดี๋ยวเราลากันก่อนดีกว่าน้องตูนนะพรุ่งนี้จะมีอะไรมาเซอร์ไพรส์ลูกค้าติดตามด้วยนะคะโชว์รูมพี่ขวัญเปิดสามร้อยหกสิบห้าวันไม่มีวันหยุดค่ะเปิดสามร้อยหกสิบห้าวันไม่มีวันหยุดค่ะไม่มีเวลาเบรกกินข้าวค่ะนะคะไม่มีเวลาหยุดเพราะว่าของเราเปิดสามร้อยหกสิบห้าวันนะคะทำงานตั้งแต่แปดโมงครึ่งจนถึงหกโมงครึ่งมาได้เลยมาเจอกับพี่ขวัญและทีมงานมืออาชีพที่กฤษฎากู๊ดค่ะวันนี้ลาก่อนสวัสดีค่ะ